ที่สุดตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วขอต้อนรับกับแกงส้มเดอะสตาร์สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ตาครับ
สวัสดีครับ <laughs> แหมเรื่องเขาเรียกว่าดำเนินดำเนินรายการยาวไปนิดนึงเนาะ
อ่า
<laughs> เนี่ยฮะขอต้อนรับแกงส้มสู่ Delight Plus เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดห้า นครสวรรค์อีกหนึ่งครั้งด้วย
ครับผมครับสวัสดีครับ
นะครับรู้สึกว่าจะ โฟนอินกันบ่อยมากแต่ยังไม่เจอตัวจริงสักทีหนึ่งเลย
ใช่ครับ
อืมเมื่อไหร่เราจะได้เจอตัวจริงกันสักทีหนึ่งเนี่ย
ก็รออยู่เหมือนกันครับเนี่ยผมรออยู่คือตอนช่วงนี้ไม่ว่างจริงๆครับไม่ไม่ผมผมผมไม่ว่างเลยจริงๆก็ถ้ามีโอกาสเนี่ยจะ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 รีบบอกเลยเพราะว่า นะวันนี้เราเลยเอาเพลงมาฝากก่อนละกันจะได้หายคิดถึงเพราะว่ารู้สึกว่าเราก็หายไปนานเหมือนกัน
ฮะ อ่าฮะโอ้ อ่าฮะเนี่ยฮะบอกว่าต้องบอกว่าช่วงนี้นี่รู้สึกว่าแกงส้มนี่จะฮอตมากเลยเพราะว่าดูจากการทำงานนี่มีทำหลายอย่างมากตอนนี้
เออคือใช่ครับอย่างจริงๆตอนนี้เราเราก็ไปเรียนร้องเพลงเพิ่มด้วยแล้วก็อย่างพวกการเรียนการแสดงอะไรเงี้ยเพิ่มด้วยฮะเพราะว่าเราก็
อือหืออือหืออือหือ อือหือ
เตรียมเตรียมตัวไว้เผื่อมีวันข้างหน้าได้มีโอกาสทำงานการแสดงหรืออะไรนั่นนู่นนี่ฮะเราก็อยากพัฒนาตัวเองให้มันแบบถึงขีดสุดก่อนอะไรอย่างนี้
อ่าฮะ อืมแล้วก็เห็นถ่ายโฆษณาโฆษณาอีกด้วยช่วงนี้
ต้องใช่แล้วครับล่าสุดก็มีโฆษณานะฮะอย่าลืมนะครับ
อืม
เยอะด้วยละกันนะครับกับพรีเซนเตอร์คนใหม่ของ
<laughs>
Dairy Queen นี่
อยากจะเย็นอยากจะอร่อยอยากจะชื่นใจตรงนี้ทานไปด้วยดูแกงส้มไปด้วย
ครับ
<laughs> โอเคตอนนี้ต้องบอกว่ามีซิงเกิลใหม่ออกมาอีกแล้ว
ใช่ครับเพลงคุณและคุณเท่านั้นครับ
นะฮะ โอ้โหชื่อเพลงนี่เหมือนเป็นเพลงในสไตล์แบบไหนอะฟังชื่อเพลงแล้วมันมันดูแบบว่าเหมือนเหมือนเหมือนอีกหนึ่ง character ของของแกงส้มเลยปะ
ใช่ครับ ใช่ครับคือคือจริงๆมันมันมันก็เป็นอีกหนึ่ง character ที่ที่เรียกได้ว่าอ่ามันก็เป็นแบบขี้เล่นขี้เล่นนิดนึงหมายถึงว่า
อืมอืม
แต่ว่าคราวนี้มันมันจะไม่ใช่ขี้เล่นแบบว่ากวนๆแล้วแต่มันจะเป็นขี้เล่นเหมือนเป็นออกแนวแบบว่าอ่าเจ้าชู้นิดๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืมอืม อื มอืมอืม
เพราะว่าเพลงนี้เนี่ยอ่าต้องบอกว่าดนตรีของเพลงนี้เนี่ยค่อนข้างจะออกไปทางโซล อาร์ แอนด์ บี ซึ่งก็จะมีการผสมเครื่องเป่าเข้ามามันทำให้เพลงแบบดูแบบดูเก๋ขึ้นนะฮะดูแบืบดูเท่ขึ้นแต่ว่า
อืมอืม อ ม อืม
เรายังไม่ทิ้งความเป็นฮิปฮอปของเราก็ยังมีอยู่ในเพลงนี้ด้วยครับ
อืมอืม ก็คือในในในซิงเกิลตัวนี้นี่คือมันมีความแปลกใหม่คือเอาสไตล์แบบ อาร์ แอนด์ บี เข้ามา
ใช่ครับคือเอาแบบพวกเครื่องเครื่องเป่าเอาดนตรีแนวโซลเข้ามาผสมอะไรเงี้ยครับมันเลยทำให้แบบเออเฮ้ยมันก็ได้อีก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 มิติอีกมุมหนึ่งของเราที่เราเออออกมาแล้วเออรวมไปกับเนื้อหาเพลงเนี้ยมันเลยทำออกมาเออเพลงนี้มันดูเข้าเข้ากันดีมากๆครับผม
อืม อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ อืมนะฮะพูดถึงเนื้อหาเพลงนี้กันก่อนละกันเนาะ
ครับก็ต้องบอกว่าเพลงนี้เนี่ยคุณและคุณเท่านั้นเนี่ยมันตีความได้ได้แบบว่าสองสองความหมายคือคุณและคุณเท่านั้นหมายถึงคนคนเดียวหรือว่าคุณและคุณแล้วก็คุณแล้วก็คุณแล้วก็คุณเท่านั้นอะไรเงี้ยฮะคือเหมือนว่าอาจจะมีหลายคุณก็ได้อะไรเงี้ยฮะ
อ่า อือหือ อ่า อือหือ มันเหมือนมันเหมือนอีกหลายๆคน <laughs> เออนะเออที่มัน
อ่ะเนื้อหาเพลงนี้เนี่ยคือเราจะพูดถึงว่าเออเหมือนเราบอกว่าเออคนหน้าตาดีเนี่ยเขามักจะใจร้ายเนาะเราก็เลยแบบว่าเออเราเราเราไม่รักใครเราก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่า
อือหือ อือหือ อืม
พอมาเจอ คนคนหนึ่งเขาเข้ามาแล้วเราโอ้โห เรายอมอ่ะเรายอมเสี่ยงอ่ะเรายอมที่จะแบบยอมเจ็บก็ได้รู้ว่าเขาน่ารักเขาอาจจะใจร้ายแต่ว่าเราต้องยอมแล้วล่ะ
อ่าฮะ โอ้โห เออฮะแสดงว่าคือไอ้ความน่ารักตรงนี้คือเราต้องไปเจอหลายๆคนใช่ไหม
อ่ามันมันมันก็อาจจะต้องเจอแบบว่าบิ๊กบิ๊กหน่อยครับมันเลยว่าโอ้โห
เออ เออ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 
ยอมเสี่ยงละกันอะไรเงี้ยครับ
เออฮะ
ใช่ครับ
<laughs> นะฮะอันนี้เอาบอกว่าเอาเรื่องราวของตัวเองมามาแต่งในเพลงนี้หรือเปล่า
ผมไม่ผมไม่ไม่ค่อยถนัดนะครับอะไรแบบนี้
<laughs> อ๋อไม่ไม่ไม่ใช่แนวของเราใช่ไหมเออนะอันนี้คือบอกว่าประมาณว่าแต่งออกมาเพราะเอ่อด้วยเขาเรียกว่าสังคมของคนเราเดี๋ยวนี้นี่คือหลายๆคนอาจจะแบบว่าเห็นผู้หญิงสวยๆค่อนข้างเยอะ
ใช่ครับไม่หรอกครับคือผมว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นมุมอีกมุมเล็กๆของของผู้ชายมากกว่าที่ทุกคนก็
ใช่ไหมอืม อืมอืม อืม
น่าอาจจะแล้วแต่ว่าใครจะแสดงออกหรือไม่แสดงออกแต่ผมว่ายังไงทุกคนก็ต้องมีแบบมุมแบบเอ้ยเฮ้ยคนนี้น่าน่ารักอ่ะถึงเราจะแบบรู้สึกว่าเออเราอาจจะแบบเพิ่งอกหักมาหรืออะไรแต่ว่าพอเจอคนน่ารักมันก็ทำให้หัวใจเรากระชุ่มกระชวยได้เหมือนกัน
อ่า อืม เอ้ยแหม หยอดคำหวานซะขนาดนี้ <laughs> สงสัยนี่แฟนคลับนี่ก็คงบอกว่าโอ้โหติดกันแจเลยทีเดียวช่วงนี้
โอ้โหขอให้เป็นอย่างนั้นนะฮะแต่ว่าไม่แต่ต้องบอกว่าเพลงนี้เนี่ยคือผมดีใจมากๆเพราะว่าเพลงแบบตอนที่เอาออกมาเป็น
<laughs>
teaser เป็น preview อะไรเงี้ยให้ให้ออกมาได้ฟังกันแบบยังไม่เต็มเพลงก็มีคนให้ความสนใจเยอะมากนะครับคือต้องบอกว่าขอบคุณทุกคนจริงๆที่ที่ตื่นเต้นกับกับเพลงนี้แล้วก็
ครับผมอือหืออือหือ อือหือ อืม
คนร้องก็ตื่นเต้นนะไม่ใช่แค่คนฟัง
<laughs> แล้วเป็นยังไงบ้างพอได้แบบได้ติดตามกับกระแสซิงเกิลตัวนี้ที่ปล่อยออกมา
คือคือตกใจเหมือนกันเพราะว่าตอนที่อย่างทางที่เขาให้เปิดจองทางไอไอจูนนะครับ
อือหือ ครับ
ที่แบบออกมาแค่ครึ่งเพลงให้ฟังแล้วก็เปิดจองกันไว้เนี่ยก็มียอดจองขึ้นไปถึงแบบอันดับหนึ่งอันดับสองอะไรเงี้ยคือต้องบอกว่าเรายังตกใจเลยอะว่าแบบเฮ้ยเพลงยังไม่ปล่อยนี่นาทำไมแบบคนถึงให้ความสนใจขนาดนี้อะไรเงี้ยฮะแล้วก็
อือหือ อือหือ อืม
วันนี้ปล่อยวันแรกด้วยก็เลยหวังว่าทุกคนจะขอเข้ามาเยอะกับคุณและคุณเท่านั้น
ต้องบอกว่าเยอะมากเพราะว่าตอนนี้นี่ในส่วนของ chat box ของห้องพี่ตั๊กนี่เต็มไปด้วยแฟนคลับของแกงส้มทั้งนั้นเลย
โอ้โห
ที่มารอฟังกับการสัมภาษณ์ตรงนี้นะฮะอยากจะทักทายอะไรกับแฟนคลับของตัวเองบ้างไหมตอนนี้
อะไรนะครับผม
อยากจะทักทายกับแฟนคลับของตัวเองไหมตอนนี้กำลังฟังอยู่
อ่าครับไม่ก็คือขอยังไงผมรบกวนพี่ตั๊กไหมครับ
ฮะ
ขอทุกคนว่าเอ่อผมคิดถึงนะครับชาวนครสวรรค์นะฮะยังไงก็เดี๋ยวผมจะไปหาแน่นอนนะครับถ้ามีโอกาสครับ
ครับผม <laughs> แต่อีกเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้ใช่ไหม
<laughs> นั่นคือจริงๆตอนนี้งานค่อนข้างจะยุ่งจริงครับก็เอาว่าถ้าเกิดมีโอกาสได้ไปหรืออ่าถ้าเป็นซิงเกิลต่อๆไปนะเดี๋ยว
อืม ครับผม
มีโอกาสไปฝากกับมือเนี่ยจะรีบไปเลย
โอ้โหพี่ตั๊กก็จะคอยอ้าแขนอ้อมคอยคอยอ้อมกอดเลยล่ะ <laughs> โอเคนะครับแต่อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาฝากกับซิงเกิลตัวนี้กันดีกว่า
โอ้ได้เลยครับผม
แล้วก็นะฮะวิธีการดาวน์โหลดรวมไปถึงติดตามผลงานของแกงส้มได้ยังไงที่ไหนกันบ้าง
ได้ครับผมก็ขอฝากนะครับซิงเกิลใหม่ล่าสุดจากแกงส้มนะฮะแต่ผมเองนะครับเอ่อคุณและคุณเท่านั้นต้องบอกว่าเพลงนี้เนี่ยรับรองว่าฟังไม่ยากแน่นอนแล้วก็สนุกไปกับมันได้นะฮะยังไงก็
อือหือ อือหือ
สามารถดาวน์โหลดของแท้นะฮะที่ดอกจันหนึ่งสองสามสี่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 แล้วกดโทรออกนะครับจำง่ายมากหรือว่าเข้าไปโหลดได้ทาง
อืมอืมจำง่ายจริง
iTunes ก็ได้ครับรวมไปถึงคนที่ถามว่าเอ้ย เอ็ม วี เนี่ยจะออกเมื่อไหร่อะไรยังไงนะฮะต้องบอกก่อนว่าตอนนี้เนี่ยกำลังใกล้จะถ่ายทำละแล้วก็คิดว่าจะให้ทุกคนได้ดูกันวันที่สามสิบกรกฎาคมนี้ครับผมใน
อือหือ อ่าฮะ อืม
YouTube นะครับ อ่า youtube dot com slash exact channel นะครับรวมไปถึงใครที่อยากจะติดตามข่าวสารของผมหรือว่าพี่ๆน้องๆเดอะสตาร์นะฮะก็เข้าไปได้ที่
อือหือ
facebook dot com slash exact music ครับ
อืมนะฮะก็ยังไงติดตามกันได้เลยยังมีเอ่อนอกจากนอกเหนือจากทำซิงเกิลตัวนี้นี่ยังมีผลงานอื่นๆอีกไหมตอนนี้
ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะฮะตอนนี้ก็จะมีผลงานอย่างของที่ทุกคนเห็นก็คือ ยังไงก็ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ
<laughs>
สำหรับพรีเซนเตอร์นะครับ
ครับผม
ของ Dairy Queen นะรวมไปถึง
ครับอือหือ
อนาคตเนี่ยอยากจะมีผลงานอะไรเนี่ยยังไงก็ติดตามดูด้วยละกันเพราะว่ารับรองว่าเดี๋ยวก็จะมีผลงานออกมาให้ฟังกันให้ฟังให้ชมกันเรื่อยๆละกันครับ
ครับผมนะยังไงก็นะฮะอย่าลืมติดตามกับซิงเกิลตัวนี้ด้วย
ต้องครับ
นะฮะครับผมเอาเป็นว่ายังไงเดี๋ยวให้แกงส้มนะฮะส่งเบรกรายการนะครับเข้าเพลงนี้เลยเพราะเดี๋ยวพี่ตั๊กจะให้แฟนคลับของเราได้ฟังไปพร้อมๆกันเลย
ได้ครับก็เพลงนี้นะครับรับรองว่าถ้าฟังแล้วคุณและคุณและคุณนะครับอยากจะมาเป็นส่วนหนึ่งของผมนะครับไปฟังกับเพลงคุณและคุณเท่านั้นครับผม
อ่า ขอบคุณแกงส้มครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นะฮะนี่คือสัมภาษณ์สดๆนะฮะผ่านทางโฟนอินกับเรา นะฮะไปฟังกันเลยละกันกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดของหนุ่มแกงส้มสุดหล่อนะฮะขวัญใจสาวๆแม่ยกหลายๆคนเลยทีเดียว <laughs> สาวน้อยสาวใหญ่เดียวผมต้องบอกว่าติดใจเขาหนึ่งมากเลยนะด้วยความสามารถนะฮะของการเล่นการร้องโอ้โหของแกงส้มนี่ขอบอกว่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งซุปตาคนใหม่เลยทีเดียวนะฮะที่มีความสามารถแบบนี้นะครับอ่ะไปฟังกับซิงเกิลนี้แล้วกันนะฮะคุณและคุณเท่านั้นนะฮะกับแกงส้มเดอะสตาร์เดี๋ยวกลับมาเจอกันนะครับ